โอ้ตัดไปผมไปเอาสักทีได้ไหมเอาเชียด โอ้โหแกกำลังขี่หนูอยู่ไว้เฮ้ยดูมัน ว้าช่วยด้วย เฮ้ย ว้าว What the fuck สวัสดีครับท่านผู้ชมอะ ตอนแรกฉันจะพาแกหมุนเฉยๆนะเพื่อเปิดคลิปโทษทีว่ะกูขอโทษ กูขอโทษเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะรอมันมาก่อนรอแป๊บรอตรงนี้แหละ หรือว่าเรียกมันมาเลยวะอ่ะโอเคมันมาแล้ว โอ้ท่านครับท่านทำไมต้องชอบโยนผมด้วยท่านรังแก ผมเป็นไอ้จิมมี่แล้วเนี่ยเฮ้ยแกไม่ใช่ไอ้จิมมี่หรอกไอ้จิมมี่อ่ะมันรับมือรับตีนได้ดีกว่านายอีกซะอีกบอกให้อย่าพูดเลยดีกว่าว่านายเหมือนจิมมี่ถ้านายยังไม่เคยเป็นจิมมี่เพราะจิมมี่ชีวิตของมันอ่ะรันทดยิ่งกว่านายซะอีกเอาล่ะวันนี้นี่เราจะทำอะไรดีนายเป่าทำเป็ดเป็นไหม นิดหน่อยครับ นิดหน่อยเหรอจัดไปนี่เดี๋ยวฉันจะเป่าให้ดูนะดูดิ นี่เป่าแบบนี้เป็นไหมเป่าได้ปะโอ้เดี๋ยวผมจะลองดูอ่ะเป่าดูดิเป่าเลยเป่า ผมว่าตัวผมมันไม่มีกล้ามเนื้อที่จะเป่าแล้วออกมาเป็นเสียงได้นะครับท่าน ท่านครับเงียบอย่างนี้หมายความว่ายังไง แล้วต่อมาแกเจอกระถานี้หน่อยเป็นไงล่ะกระถาอะไรครับ Give me property เอาล่ะโอ้ไม่นะกระถาวนลูปนี่กูจะจับมึงจุ่มจุ่มไปจุ่ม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 นี่จุ่มค้างไว้จุ่มค้างไว้ นี่ตัวมึงจะวนอยู่อย่างนี้แหละ โอ้ตันไปผมไปเอาสักทีได้ไหมเอาเชียด อ่ะแล้วต่อมาฉันก็จะพาแกไปเสียวนะโอ้ท่านอย่าโยนผมเลยผมไม่ชอบ Make him big โอ้ท่านขยายตัวผมทำไมเนี่ย Give me property เอาล่ะแล้วจากนั้นฉันจะพาแกเล่นเสียวหน่อยละกันนี่ไปนู่นอ่ะเฮ้ย เอ้าทำไมพลังกูมันไม่ติดวะ สเปา อ่ะ skully สเปา skully give me skully give me skully มาสิวะเอามันตกอีกแล้ว แม่งเอ้ยกูขอโทษ เอาละเจ้ากระโหลกจงกลับมาหาข้า เริ่ม แม่งไม่มาว่ะแอบมา1 2 3มา แม่งเอ้ยโอเคเอาล่ะตะกี้ฉันขอโทษนะแกกลับมาแล้วฉันขอโทษจริงๆวันนี้ฉันจะสร้างตัวให้แกละกันโอ้สร้างยังไงครับท่านท่านจะสร้างให้ผมจริงๆหรอเออใช่แล้วฉันเป็นพ่อมดน่ะฉันต้องสร้างให้แกได้อยู่แล้วโอ้ดีเลยครับท่านอันดับแรกฉันจะขยายหัวแกก่อน Make him big แล้วจากนั้นก็ฉันก็จะล็อกแกไว้ตรงนี้นะ pin this ล็อกนะโอเคโอ้ท่านครับตัวผมล็อกแล้ว แล้วจากนั้นฉันก็จะใช้คาถาวาดร่างกายให้แกโดยการใช้ Give me air drawing นี่โอ้ท่านครับท่านเก่งมากเลยโอเคแล้วจากนั้นฉันก็จะสร้างตัวแกนะนี่สร้างตัวแกนี่เจ๋งมาก นี่โอ้ท่านครับผมว่ามันใช่ไหมเนี่ยมันใช่อย่างที่ผมคิดไหมเนี่ยผมว่าตัวผมมันแปลกๆว่ะนี่ไงฉันสร้างตัวกันแล้วตัวแกโคตรเจ๋งเลยน่ะดูสิเข้ากันมากแล้วจากนั้นฉันก็จะทำสัญลักษณ์บางอย่างให้แก โอ้ท่านครับโอ้ท่านใจดีกับผมจริงๆนี่สัญลักษณ์อะไรสักอย่าง โอ้ท่านครับนี่แบงแกงกูแล้ว <laughs> แล้วต่อมาฉันก็จะนี่เอาแกเป็นเป้ายังไงเล่าอู้ไม่ครับท่านไม่อย่ายิงผม โอ้ ช่วยด้วยไอ้บอดี้มันทรมานผม โอเคฉันขี้เกียจเล่นกับแกแล้วอ่ะฉันจะใส่หมวกแกแล้วกันอ่ะใส่ไว้โหน่ารักว่ะแกเป็นลูกน้องของพ่อมดอ่ะแกต้องใส่หมวกอุ้ยหนูเดี๋ยวก่อนนะ make him big make him big อุ้ยขยายหนูได้ด้วยเดี๋ยวผมจะขยายมันเพิ่มนะครับ make that super big โอ้โหกลายเป็นหนูยักษ์เฮ้ยแกดูดิ skully แกดู หนูตัวมันเริ่มเลย เจ้าหนูเจ้าหนูมานี่มาขอรูปหน่อยนะเจ้าหนูเก่งมาก อุ้ยหนูตัวมันเริ่มเลยอ่ะแล้วหนูดูดิหนูมันวิ่งไม่ได้อ่ะดูดิเฮ้ยเอาไงดีวะเนี่ยช่วยด้วย ปล่อยกูไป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 โอ้ท่านครับอย่าทรมานมันเลยถ้าแกสงสารมันมากแกก็ไปอยู่กับมันสิโอ้ไม่ครับไม่ผมพูดเล่น อ้าว เฮ้ยตัวหนูเป็นไรอ่ะท่านครับตัวหนูติดบั๊กแล้วครับปล่อยมันไปเถอะฮะฉันไม่มีทางปล่อยหนูยักษ์ขนาดนี้หรอกแกต้องขึ้นขี่มันให้ได้ดิโหดูแกดิโอ้โหแกกำลังขี่หนูอยู่เว้ยเฮ้ยดูมันไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะดูดิมันขี่หนูโอ้ท่านครับในประวัติศาสตร์เลยกะโหลกขี่หนูเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฉันไม่ค่อยเห็นว่ะ make that super big ดีโอเคตั้งไฟฉายไว้เอ้ยเอาไอ้หนูไปไหนอะเอา จบเลย แล้วต่อมาฉันขอแก้มือ EP ที่2คราวที่แล้วนะที่ฉันเนี่ยทำให้แกขี่บนไม้กวาดไม่ได้สักทีมันเป็นเพราะว่าตัวฉันน่ะยังไม่ได้สั่งให้ไม้กวาดพุ่งไปยังไงเราอ๋ออย่างนั้นเหรอครับท่านได้เดี๋ยวผมจะเป็นหัวกะโหลกตัวแรกที่สามารถบินได้แล้วกันดีมากความคิดอย่างนี้ mindset อย่างนี้ฉันชอบเอาละแล้วต่อมาก็ glue this แล้วจากนั้นฉันก็จะล็อกแกไว้กับไม้กวาดนะแล้วจากนั้นฉันก็จะเขย่าไม้กวาดแล้วก็ไปเฮ้ยเดี๋ยวก่อนแม่งตกตลอดเลยอ่ะ กูขอโทษนะ บ๊ายบาย แล้วต่อมาเรากลับมาสู่ด่านที่เราเล่นค้างไว้นะครับนั่นก็คือตรงนี้แล้วต่อมาเราต้องทำยังไงเนี่ยอันนี้ไม่เข้าใจแล้วนี่คือบ่อน้ำอะไรเนี่ยบ่อน้ำสารพิษเลย ลองจุ่มดูไหม เอาแหละ1 2ฮึบ
Vi sitter här i
โอ้แม่งเอ้ยใจเกเรอยู่ในนั้น เอาล่ะนะครับนะในนี้นะครับเราต้องใช้คาถานะครับนั่นก็คือนี่โอเคมันคือพลังดึงอะไรสักอย่างนะครับนะโอเคเราต้องทำตามนี้ปลดล็อกละหนึ่งอย่างแล้วต่อมาก็ปล่อยพลังออกไปฮึบนี่ว้าวโอเค ฟิว ง่าแล้วต่อมาก็ลองวิ่งเราจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับด้วยเวทมนต์ กูโคตรดีดเลยโอ้มึนหัวแม่งเลยแล้วส่วนต่อมาพลังควบคุมวัตถุนะครับนะโดยการหมุนอย่างนี้ เฮ้บนี่ แล้วก็ฟิวนี่เหรออ๋อเป็นพายุ แล้วต่อมานะครับนะฝึกการควบคุมเวทมนต์นะฮะโอเคแล้วก็ปึ๊บปล่อยไปแล้วจากนั้นก็ดึงมันมานะครับนี่ ว้าวเจ๋งเว้ยเฮ้ยโอเคปลดล็อกแล้วเอาละประตูจงเปิดจูปราคาป้าโอ้โหมาแล้วโอ้ ท่านครับท่านเก่งมากเลยครับผมดีใจมากที่ท่านมาถึงจุดนี้ได้ท่านได้เรียนเวทมนต์หลายอย่างไม่ว่าจะอะไรก็ช่างมันขี้โม้ท่านผู้ชมอ่ะโอเคมันบอกให้เราไปอยู่ในจุดนี้เหรอเราจะได้รับพลังอะไรหรือเปล่าเหมือนเราจะต้องฝึกประลองยุทธหรือเปล่า โอเคตอนนี้เราอยู่ในปราสาทอ่ะแล้วต่อมานะครับอันนี้มันให้เราทำอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะให้เราใช้พลังหรือเปล่าเอาละลองดูดิอึ๊บ อ้าวไม่ใช่แล้วมันให้เราทำอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรวะเนี่ย อ่ะกดดูดิจึ๊บอ๋อประตูเปิดเฮ้ยกูเจอแมงอะไรอีกแล้ววะเนี่ยเฮ้ยแมงอะไรวะเนี่ยขยายดูดิ make it big อ้าวชิบหายกูดันไปขยายตัวนั้นโอ้ขอบคุณนะที่ขยายฉันไอ้หนุ่มเอาละแกคิดว่าฉันเป็นพ่อมดโง่หรือยังไงเอาละพลังพายุเฮ้ยนี่ ว้าวเอาดิเอาดิ ว้าช่วยด้วย เรียบร้อยไหมล่ะเป็นไงมันต้องเจอกับผมนะครับผมมันสุดยอดเอาละแกต้องเจอกับฉันฉันใช้ดาบสู้กับแกก็ได้ นี่เป็นไงเราไม่ต้องใช้เวทมนต์อย่างเดียวก็ได้เว้ยเฮ้อมาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้วอึ๊บ นี่ฮิป พลัง พายุไปโอ้ ช่วยด้วยครับนะ อ่ะแล้วต่อมาอันนี้ประตูชั้นถัดไปนะครับนะซึ่งรู้สึกว่าอู้ มีศิลาจารึกเหรอจะต้องทำยังไง ปึ๊บว้าว คืออะไรวะคือประตูที่จะทำให้เราไปไหนวะเนี่ย อ๋อโผล่ไปด่านที่2แล้วต่อมาตอนนี้เราได้พลังใหม่นั่นก็คือพลังแห่งการป้องกันเหรอชิลเหรอแล้วก็ปึ๊บอย่างนี้เหรอปึ๊บ นี่มามีทั้งโล่เวทมนต์แล้วก็ดาบ นี่แน่นี่แล้วก็ระเบิดเอาไปกินซะตูมเอาละต่อมาฉันมีพลังไฟฟ้าแล้วนี่ คลิปมีไลทิ้งไหมเล่านี่โคตรแรงเลยพลังนี้เฮ้ยแล้วต่อมาไม่มีอะไรยากแล้วนะครับท่านผู้ชม อ่ะไอหมอนี่โดนพายุกูไปแล้วกัน โอ้ช่วยด้วย เอาโอ้โหแม่ครับแล้วต่อมาเราออกมาข้างนอกนะครับเป็นโลกแห่งเวทมนต์เลยว่ะซึ่งก็เรามีศัตรูมาเพิ่มอีกแล้วนะฮะซึ่งไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมจะพามันไปลงนรกเองไปเอาละ นี่แน่ตายไปซะเจอพลังไฟด้วยเป็นไงอ่ะมาอีกแล้วนะครับ Make it small นี่เล็กไปเลยนี่ให้มันตัวเล็กจิ๋วนะครับให้มันทำอะไรเราไม่ได้ดูไอ้หมอนั่นดิท่านผู้ชม <laughs> น่าสงสาร อ่ะต่อมานะครับนะเข้าสู่ด่านที่4นะครับซึ่งคราวนี้ไอ้หมอนี่บินได้เราจะต้องเอาหน้าไม้นะครับนะโอเคเสกหน้าไม้มา Spawn a crossbow โอเคมาแล้วมานี่แน่นี่ อ่ะ อ่ะนี่เป็นไงล่ะดอกเดียวร่วงนะครับฮ่าจะซ่ากับพี่นะน้อง อ่ะแล้วต่อมาเรารู้สึกว่าเราจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้น โอ้โหเพียบเลยผมว่าเราใช้พลัง lighting ดีกว่า Give me lighting เอาละนี่แน่ต้องใช้พลังไฟเท่านั้นนะครับนะพลังแห่งสายฟ้าดีแรงสุดแล้ว นี่แน่ฮ่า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 ฉันเป็นพ่อมดนะเว้ยอย่าลืมพ่อมดคอยฮ่าแล้วต่อมาอันนี้คืออะไรวะเนี่ย โว้วมันคือสัญลักษณ์อะไรสักอย่างโอ้ตกใจหมดเลยไอ้ไฟเอ้ย Make it small make it small make it small นี่มึงตัวเล็กไปเลยมึงตัวเล็กไปเลยเอาล่ะท่านผู้ชมต่อมานะครับเราจะได้โอ้โห special blade นะครับนั่นก็คือดาบเวทมนต์เหรออย่างนี้เอ๊บ ว้าว what the fuck นะครับโคตรเจ๋งเลยดูดิ นี่ โอ้อาวุธใหม่โอเคเอาล่ะฉันจะลองอาวุธนี้กับแกคนแรกละกันเอฟ มาเอ๊ะ ส่วนไอ้หมอนี่ต้องใช้พลัง Give me lighting เอฟนี่แน่ดอกเดียวเอาล่ะฉันจะสู้กับแก โอ้โหโคตรโหดเลยโคตรโหดเลยนะครับนะไม่มีใครตามเราทัน ล่วงไปดิล่วงไปล่วงไปล่วงไปล่วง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 โอ้โหโคตรเร็ว เฮ้ยต่อมาเราเจอไอ้นี่ว่ะเดี๋ยวก่อนนะเราต้องทำโล่นะครับนะโล่บาเรีย ดีกันได้ยิงมา มาสู้กันกับอาวุธเวทมนต์ของฉัน เรียบร้อยอ่ะเอาล่ะท่านผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องจบไปเป็นเท่านี้แหละนะครับนะก็ใน EP นี้นะครับเรียนรู้พลังมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นดูนี่เอฟ อ้าว ทำไมไม่ออกอ่ะ
โอ้ที่นี่ใช้เวทมนต์แบบนั้นไม่ได้ครับกับที่นี่ท่าน
เอ้า what the fuck ทำไมวะเนี่ยเอ้า แล้วที่กูเรียนมาทั้งหมดนี่เอ้า จบเลย จบ
ใช่แล้วครับมันจบแล้วครับท่าน
งั้นแกก็จบไปตามมันละกันโอ้
ไม่ท่าน ไม่ ทำไมท่านต้องทำอย่างนี้ด้วย
นี่ไปดูด้วยเลยไป